เปิดตัวที่เมืองนอกได้แป๊บเดียวนะครับ ประเทศไทยก็เปิดราคาเลย นั่นก็คือ Tesla Model สาม ตัว Performance นะครับ โฉมใหม่ Highland มาเร็วกว่าที่คาด ยอมรับตามตรงนะครับว่าพอผมเห็น Tesla Model สาม ตัวที่เป็น Highland เนี่ยนะครับ จิตใจมันเริ่มเอ็นเอียงเข้าไปทุกที <laughs> จากเดิมเนี่ยโมเดลสามตัวเดิมเนี่ยผมว่ากันชนหน้ากับชุดไฟหน้ากับชุดไฟท้ายกันชนท้ายของเขามันดูยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่พอเปลี่ยนเป็นตัว Highland นะครับ แล้วยิ่งล่าสุดเนี่ยมีตัว Performance ออกมานะครับ หลายคนรีบไปซื้อตัวขับหลังกับตัว Long Range ใช่ไหมครับ ที่เป็นรูปทรง Highland ลืมคิดไปว่าเดี๋ยวก็มีตัว Performance มา แล้วไม่ต้องรอนานเลยตัว Performance มาเร็วมากนะครับ เปิดเมืองนอกโป๊ะปุ๊บเมืองไทยประกาศราคา เพียงแต่ว่าตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ลดกันใช่ไหมครับ ต้องรอกันสักนิดหนึ่ง แต่พอให้ดูรูปทรงโมเดลสามเนี่ยตัว Performance พอเป็นตัว Highland แล้วเนี่ยที่เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ แล้วเนี่ย เปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนกันชนท้ายเปลี่ยนไฟท้าย มาทำให้สัดส่วนของตัวรถเนี่ยมันดูทรงมันดียิ่งขึ้น ผมว่าสวยเลยนะ คือชอบเลยล่ะ รูปทรงนี้ได้มากนะฮะทรงได้แล้วก็แทบล้อล้อลายใหม่นี่ก็ดีด้วยนะฮะคือแทบจะเป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วที่ที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนลายแล้ว ไม่ต้องไป custom ลาย ไม่ต้องไป config ด้วยนะฮะไม่ต้องไปเสียเงินให้ยุ่งยาก ใส่ล้อลายนี้มาได้เลยนะฮะซึ่งน่าสนใจมากๆทำให้เราเริ่มเอ็นเอียง เอ๊ะหรือเราจะเลิกเป็นคนสันดาปดี เราไปเป็น Tesla Model สาม ตามอาจารย์สุประเดชไปดีไหมอาจารย์สุประเดชขับ Model Y นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือนอกจากภายนอกภายในนะครับ คือโมเดลสามเวอร์ชันนี้เนี่ย เปลี่ยนแปลงเยอะมาก หลายคนอาจจะดูแล้วมันคล้ายๆเดิม แต่จริงๆ คือเขาเปลี่ยนใหม่ทั้งภายในและภายนอกเลยครับ อย่างภายนอกเนี่ยเปลี่ยนใหม่ทั้งไฟหน้ากันชนท้ายกันไฟหลังอะไรเงี้ย ภายในเนี่ยแดชบอร์ดก็เปลี่ยนใหม่ จอกลางก็เปลี่ยนใหม่ ปุ่มสวิตช์คันโยกก้านไฟเลี้ยวนะครับพวงมาลงพวงมาลัยเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ด้ามเข้าเกียร์ไอตำแหน่งเข้าเกียร์ปุ่มกดเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่หมด แล้วในเมืองนอกนะครับในเวอร์ชันเมืองนอกคือตัว Tesla เนี่ยมันจะมีเวอร์ชันที่ขายในหลาย ๆ ประเทศ ประเทศไทยเนี่ยจะอิงเวอร์ชันที่ตรงกับเวอร์ชันที่ขายในประเทศอังกฤษ ก็คือตัว ยู เค เป็นยังไงสเปคไทยจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ในเมืองนอกเนี่ยมีหลายมีมีสองเวอร์ชันที่ทำให้มันเกิดพละกำลังเครื่องยนต์แตกต่างกัน เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนมอเตอร์ด้านหลังแบบใหม่ในตัว สาม Performance นี้นะครับ ซึ่ง Tesla บอกว่า มอเตอร์ด้านหลังนี้มีการปรับประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ใน สี่ มิติด้วยกันนะครับ คือหนึ่งคือมันจะมอเตอร์ตัวใหม่นี้สามารถผลิตกำลังต่อเนื่องได้ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มกำลังสูงสุดของมอเตอร์ได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีแรงบิดเพิ่มขึ้น สิบหกเปอร์เซ็นต์ เบ็ดเสร็จแล้วนะฮะในเวอร์ชั่นที่ขายในอเมริกาหรือในบางประเทศ จะได้มอเตอร์หรือพละกำลังรวมสูงสุดของรถคันนี้นะครับสองมอเตอร์ในตัว Performance เนี่ยห้าร้อยสี่สิบแรงม้า แต่เวอร์ชั่นที่ขายไทยตอนนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า ซึ่งจะไปตรงกับตัวเลขของสเปคของ ยู เค นะครับ ก็คืออาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าให้ผมเดาเนี่ยนะฮะคือตัวนี้น่าจะเป็นการ ดึงเอามอเตอร์อีกรุ่นหนึ่งมาใช้ ทำให้แรงม้ามันลดลงเหลือ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า แต่แรงบิดเท่าเดิม นะฮะคือสามารถทำความเร็วสูงสุด ศูนย์ถึงร้อย นะครับ ถ้าเป็นตัว ห้าร้อยสิบ แรงม้าเนี่ย ศูนย์ถึงร้อย ภายใน สองจุดเก้า วินาที คือมีประสิทธิภาพดีกว่าเดิมมาก นะฮะ แต่พอเป็นเวอร์ชั่น สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า ยู เค กับประเทศไทย จะต้องบวกเข้าไปอีก ศูนย์จุดสอง วิ ก็คือ ศูนย์ถึงร้อย ของเขาจะได้ที่ สามจุดหนึ่ง วินาที แล้วก็ความเร็วสูงสุด ก็อยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือ Tesla เนี่ยถือเป็นรถไฟฟ้าที่ มีทั้งประสิทธิภาพดีในแรง torque ตอนต้น และความเร็วสูงสุดตอนปลายก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ไม่เหมือนรถจากแบรนด์จีนหลายๆยี่ห้อ คือคุณ วิ่งได้แบบศูนย์ถึงร้อยดีๆเลยนะ แต่คุณวิ่งได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ ซึ่ง ถามว่าบางคนก็บอกว่าเอาเราก็ไม่ได้วิ่งบนถนนเรามันเกินขีดที่กฎหมายกำหนดใช่ไหมฮะ แต่ประสิทธิภาพรถมันจะแตกต่างกันเวลาความเร็วสูงสุดมันไม่เท่ากันนะฮะ เพราะว่าจังหวะที่คุณเร่งเนี่ย ถ้าคุณเร่งแล้วถึงหนึ่งร้อยแปดสิบทันที กับคุณเร่งแล้วไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแล้ว แล้วคุณยังไปได้อีก อันนั้นคือกำลังเครื่องยนต์ Y ฮะ ระยะ Y band ของเครื่องยนต์เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ กับราคาด้วยนะครับ ราคานี้ตอนนี้ก็เข้าบอกว่ามาเติมเต็มใน Tesla Model สาม ทั้ง สาม รุ่นแล้วนะครับ สอง รุ่นแรกไม่ได้บอกราคานะครับ เพราะว่าทราบราคากันอยู่แล้ว บอกเฉพาะตัว Performance ใหม่นี้เลยก็คือ สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมบวกบวกนะครับ บวกบวก Option Config เข้าไปนะครับ แต่ผมเชื่อได้ว่ารุ่นนี้คนจะสั่งโดยที่ไม่ได้เติม Config เข้าไปเยอะ เพราะว่าล้อก็สวยอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่เปลี่ยนสีภายใน คุณเลือกสี standard และภายใน standard หรือเลือกสีภายนอกที่ไม่ต้องเติมเงินเข้าไปเยอะ คุณก็จะจ่ายในอัตราใกล้เคียงนี้เลยนะครับ ถือว่าได้รถที่ทรงสวย รูปทรงดีและประสิทธิภาพดีอยู่แล้วนะครับ โมเดล สาม ตัวนี้น่าสนใจมาก ใครสนใจลองแวะไปดูได้ครับ